สวัสดีค่ะ ทางช่องทาง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม ช่องเจ้ลำไยค่ะ ช่องเจ้ลำไยพารวยเนาะในนาม มื้อนี้เกกสิมา แนะนำตัวผ่านทางช่องแล้วกันค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ในคลิปที่ก่อนหน้านี้ที่ลงไปแล้ว ก็คือว่าล่ะค่ะ เป็นมือใหม่ บ่ทันได้เก่งในเรื่องการอัดคลิปอัด YouTube ลงเลขลงหวย บ่ได้ถนัดแนวทางนี้นะคะ เรื่องถนัดก็คือมีงานประกันเนาะที่เคยเฮ็ดเคยทำมา เป็นสิบปีแล้ว งานลงเลขลงหวยก็สิบ่ทันได้ถนัด อาจสิอัดคลิปบ่เก่งบ่คล่อง ตัวเลขบ่ชัดเจน หรือการเว้าการจาบางครั้งก็อาจสิผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยค่ะ เก้ก็บ่ได้ตั้งอกตั้งใจว่าสิเปิดช่อง ลงเลขลงหวยเนาะ แต่ได้พระสัมภาษณ์ผ่านช่องของ ทรัพย์นาคีโอปอพารวย เลขหลานเมืองนอก มันก็เลยเป็นเรื่องที่เก้ต้องเปิดช่อง กับ คนโทรติดตามหลายนะคะ ติดตามหลายสายโทรศัพท์ จนได้ปิดเครื่องช่วงงวดก่อนวันที่หนึ่ง สิงหา โทรศัพท์ให้ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เปิดเครื่องบ่ได้ รับสาย ท่านแน่บ่ท่านแน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะ อยากรับสายทุกท่านทุกคนแต่บางเทื่อรับไปแล้วสายมันก็เพี้ยน เพราะว่าสายมันเข้าหลายรับผู้หนึ่งก็เพี้ยนไปเสียงผู้หนึ่งก็ คุยกันบ่รู้เรื่องก็ตัดสายแน่ อยากรับสายทุกคนทุกท่านล่ะค่ะที่ติดตามเขามาก็ขอบคุณหลายๆที่ ติดตามหาเจ้ลำไย บัดนี้ก็เลยได้เปิดช่องเพื่อทางสะดวก จะได้บอกเลขบอกหวยลงทางช่องเลย ให้ท่านทาง เอฟ ซี หรือ ท่านผู้ชมทุกคนที่เขามาชมมาติดตาม ก็ได้เบิ่งผ่านช่องไปโหลดจะสะดวกกว่านะคะ มันจะสะดวกในการเบิ่งตัวเลข แต่คลิปอาจสิบ่ทันได้ชัดเจนหรือ ตัวเลขบ่ชัด หรือต่างๆอาจสิบ่ทันได้ปานใดเนาะคือว่าละมือใหม่ ไปอัดคลิปไปขอเลขนำปู่ปู่เลาก็ว่าโอ้ยมือใหม่มาเอาเลข บ่เป็นหยังปู่สิ ปัดเลขใส่ให้เด้อน้องใหม่ว่าซั่นปู่ว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งชม ตัวเลขของปู่ได้ปู่เลาว่า สิปัดเลขเข้าให้ช่องน้องใหม่ว่าซั่นก็ดีดีก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคนทุกท่านก็ขอบคุณคือกันที่เขามาเบิ่งเป็นกำลังใจ มีหยังก็ติชมได้ค่ะบ่ได้ว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเฮ็ดใหม่มือใหม่ เว้าบ่เป็นอัดคลิปบ่เก่ง ผิดผิดถูกถูกแต่ตัวเลขกะสิ สรุปท้ายคลิปให้อยู่ค่ะ ว่าตัวเลขมันมาแบบใดคลิปใดก็สิสรุปตัวเลขให้แบบชัดเจนค่ะ ก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ขอนำเสนอน้องแนะนำตัวน้องใหม่ในช่อง กราบขอโทษขออภัยในบางเรื่องที่ ผิดพลาด หรือเฮ็ดบ่ชัดบ่เจนตัวเลขแบบใดก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อค่ะ มื้อนี้เก้ก็สิสรุปตัวเลขที่ลงคลิปมาก่อนหน้านี้ เลขเมืองไทยเฮามันก็บ่แม่นย่อยเด้ค่ะ ที่หนูที่เก้เขาไปตามไปเล่น เฮ็ดงานขายประกันนั่น พ่อตัวเลขจากพี่น้อง ลุงป้าน้าอาเล่าก็เขาเจ้าเป็นคนเล่นเลขเนาะเขาเจ้าเก่งเลขตีเลขแม่นเลขถูก ไปหม่องใดก็ว่าถ้าถูกเลขอยู่พ่อปานนั้นก็เขาเจ้าก็ดีดีเขาเจ้าถนัดทางนั้น เฮาก็บ่ถนัดดอกไปพ้อก็มีแต่ว่าเออถูกเลขดีก็เลย สิเอาเลขดีๆเด็ดๆนำเมืองไทยเฮานี่ล่ะลงให้เบิ่งไปก่อน เลขเมืองไทยเฮาก็บ่แม่นใช่ย่อยคือกัน ก็ลองเบิ่งลองติดตามเบิ่งเอาไว้พิจารณาเด้อค่ะ ส่วนเลขเมืองนอกหลานก็บอกว่าสิส่งมาให้อยู่ คุยกับหลานงวดก่อนนี่ล่ะหลานว่า หลานให้มาสี่ศูนย์ ถ้าท่านใดได้เข้าไปเบิ่งช่วงนั้นก็จะเห็นตัวเลขอยู่ ช่วงก่อนวันที่หนึ่งเป็นเลขหลานเมืองนอกให้มาสี่ศูนย์ตัวเดียว ผู้ เอฟ ซี ผู้เขามาเบิ่งมาชมติดตามใหม่กับผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็มี ก็ว่าโอ้ยบอกเลขมาถืกอยู่เด้เนาะเอาบ่เป็นว่าซั่น ให้มาสี่ศูนย์ ผู้เขาเจ้าเอาเป็นเขาเจ้าก็ไปเอาหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็ได้ก็โทรมาบอกมาขอบคุณคือกันค่ะ งวดที่แล้ว ก็โทรมาบอกมาขอบคุณหลายคนอยู่เขาเจ้าได้เลขนำ แต่ลางคนก็บอกว่ามาสี่ศูนย์ก็ ซื้อบ่เป็นเนาะว่าซั่นเลยบ่ได้นำหมู่ว่าซั่นงวดที่แล้ว บัดนี้ก็เลยคุยกับหลานหลานว่าเป็นจั่งใดมีคนถูกเลขบ่ป้าว่าซั่นก็เลยว่ามีผู้ใดกับผู้บ่ได้นั่นล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ หลานเลยว่าอั่นบ่ยากป้าว่าซั่นโอ้ยก็แม่นป้าเปิดช่องตั้งแต่ ปีที่แล้วป่านนี้ป้าดังแล้ว ปีที่แล้วนี่หนูให้เลขมาให้คนมาตลอดว่าซั่นแกว่า ให้มาคักทางบ้านก็มีแต่เลขหนูนั่นล่ะคันว่ารอเลขเมืองนอกแกว่าจั่งซี้ก็ คันป้าเปิดช่องตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ ป้าดังคักแล้วว่าซั่นแกว่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกกัน เดี๋ยวหนูสิส่งเลขให้เด้อป้าว่าซั่น ก็เลยว่าเออขอบคุณหลายๆกันดอกทาง เอฟ ซี เราเขาเจ้าขอมาหลายเด้ซั่นดอก จั่งใดก็อย่าถิ่มป้าเด้อก็เลยว่าจั่งซี้มีเลขมีหยังก็บอกต่อกันมา แกก็เลยว่าเออบ่ยากดอกป้าเฮ็ดบุญนำกันว่าซั่น บอกเลขบอกหวยคนไปได้บุญได้ทานนำกันนั่นล่ะว่าซั่นแกว่า ก็เลยว่าเออนั่นล่ะทางบ้าน เมืองไทยเฮาก็ท่าแต่เลขเมืองนอกเด้อย่าลืมเด้อ แกก็เลยว่าจ้าเดี๋ยวโทรมาบอก แกก็บ่ได้บอกว่ามื้อใดนะ ทาง เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่ แต่เฮาก็บอกบ่ทันได้เนาะว่าสิได้ลงเลขเมืองนอกมื้อใด แต่ที่แน่ๆก็คือสิได้ลงให้ ทาง เอฟ ซี เบิ่งอยู่น่ะค่ะ จั่งใดก็เข้าเบิ่งเข้าติดตามไว้ เลขเมืองไทยเฮาก็คักคือกันนั่นล่ะอันนี้เลข ป้าผู้หนึ่ง ป้าคนใกล้ชิดนี่ล่ะเป็นลูกค้าประกันไปเล่นนำเลาเก็บเบี้ย ถามข่าวยามใดเลาก็ถูกเลข คุยเรื่องนัวหัวม่วนเรื่องฝันบัดใดเลาก็ถูกเลขตลอดนะ ได้ได้ตัวเลขนำเลามาอยู่เดี๋ยวจะลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันตัวเลข แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงคลิปเลาแล้วล่ะ ไปแวะหาเลาเล่นนำเลา ลงคลิปเลาก็ลงตัวเลขอาจสิบ่ชัด เอฟ ซี บางท่านก็บอกแจ้งมาอยู่ว่าตัวเลขบ่ชัด อัดภาพมันนิ่งๆแน่ว่าซั่นกะ ก็สิมีนิ่งมีบ่นิ่งค่ะมือใหม่ค่ะ อีกอย่างเฮาก็ไปเล่นไปคุยเนาะคุยขอเลขก็บ่แม่นว่า เข้าไปสิได้ตัวเลขเลยนะคะต้อง ก็สิคุยกันไปก่อน ถามกันไปก่อนกว่าเขาเจ้าจะให้เลขเฮามา ก็คือเขาเจ้าเลขเขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้อยู่แล้วดังอยู่แล้วนั่นล่ะ อยู่ๆจะไปถามเอา มันก็จั่งใดล่ะเฮาก็ใหม่เขาเจ้าก็ใหม่ ผู้สิผู้สิให้เลขก็ ก็ใหม่คือกันตื่นกล้อง ผู้สิไปเอาเลขก็ใหม่คือกัน ตื่นกล้องมันก็เลยก็เลยเป็นแบบที่เห็นล่ะค่ะคลิปก่อนๆก็จั่งคอยเบิ่งคอยชมติดตามไปเด้อค่ะจะเป็นจั่งใดแต่ที่แน่ๆก็จะหาตัวเลข ที่ว่าแม่นว่าดีที่เคยเห็นเคยเจอล่ะค่ะมาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มื้อนี้ก็สิเอาตัวเลขคลิปก่อนมาลงให้สรุป สรุปให้เบิ่งว่าตัวเลข ตัวเลขท้ายคลิปของอัน ปู่ที่ให้มา ปู่ที่ไปขอนำปู่มาน่ะ ปู่ว่าโอ้ยน้องใหม่ว่าซั่นเข้าไปหาปู่ กะอัดกะอัดคลิปปู่กะสิบ่ปานใดดอกค่ะ ปู่ก็รู้จักอยู่เฮาก็น้องใหม่เฮาก็บ่รู้จักเนาะ ปู่เลยว่าโอ้ยเขาเจ้าเอาจนเอียแล้วถือกะคักแล้ว เจ้าของว่าแต่มาเอาเนาะว่าซั่นปู่ว่า ปู่เลยว่าบ่เป็นหยังปู่สิปัดซะให้เด้อน้องใหม่ว่าซั่นตัวเลขกะ ไปจดไปเขียนเอา ทิ่มตัวเลขให้เฮาให้เฮาเลยซั่นเด้ ผู้เฮาก็เขียนไปตามเลาเอาให้ล่ะจ้ะปู่เอาให้ ตัวเลขปู่เอาให้ก็จดเอาหมดซุโตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อผู้เคยซื้อเคยตาม แต่มักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง ให้เบิ่งให้พิจารณา เจ้ก็บ่ได้เก่งทางตัวเลขซื้อเลข แต่ก็เห็นว่าเลขดีเลขเด่นเลขมันเข้าก็เลยสิหามาลงให้ ก็เบิ่งก็ จัดเอาเด้อค่ะ ปูอันว่าตัวใดดีเราก็สิวงไว้ให้ปู ตัวใดเด่นตัวใดรอง ตัวที่มันเก่งเราวงกลมไว้ วงกลมไว้ตัวที่ บ่เก่ง ก็คือบ่ได้วงกลม เดี๋ยวสิเอาตัวเลขให้เบิ่งค่ะบาดนี้ มีตัวเลขสิให้ท่านเบิ่งเป็นแบบชัดๆ อันนี้คือตัวเลขของปูน้ำปูหล่มไทยล่ะ ปูหล่มไส้ปูหล่มไทย แต่ในนามของช่องเกลำไยก็คือปูเก่าหาปูหล่มไทย ปูเล่าเก่งเลขให้กับมีโต ขีดวงกลมไว้นั่นคือตัวเก่ง ตัวรองนั่นก็คือบ่ได้วงกลม ปูว่าจังสี่ ปูว่าน้องไม่มาเอาเลขมาขอเลขนำก็สิปะปูสิปัดใส่ให้เด้อว่าซั่นก็คือตามตัวเลขก็คือ ส่วนนี้ล่ะค่ะ ของปูหล่มไทย จังใดกะเบิ่งไว้พิจารณาไว้เด้อค่ะ ถ้ามักก็ตามบ่มักก็ผ่าน ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทาง ก็สรุปมาโดยแบบย่ออาจท่านผู้ชมบางท่านบ่ได้เข้าเบิ่งคลิป ถ้าเข้าเบิ่งคลิปก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจ บัดนี้ก็สิเป็นตัวเลขของแม่พิมพร อันนี้เป็นตัวเลขของแม่พิมพรที่อัดคลิปลงเมื่อวานนี้ ลงคลิปเมื่อวานนี้อาจสิในช่วงในคลิป อาจสิบ่ชัดตัวเลขแบบใดจังใดกะ เข้ามาเบิ่งในตัวเลขช่องนี้ก็ได้ค่ะ สรุปออกมาก็ตามตัวเลขนี้เราซื้อไว้แล้ว อันนี้เขียนจากบิลเล่าค่ะ บิลที่เราเขียนเราซื้อ นี่เป็นเลขฝันเลขเล่าตีเอา แต่ที่แน่ๆก็สิเข้าไปติดตามเล่าอีกฝันรอบสุดท้ายคือมือไก่หวยออก เล่าว่าซื้อไว้แล้วชุดนี้ ก็เลยจดเอาน้ำเล่าไว้ ซื้อไว้แล้วเล่าสีนอนฝันนอนนอนเสียงเบิ่งอีกว่ามันเข้าบ่ เข้าบ่เข้าจังใดก็สิไปถามเล่าอีกมือ ใกล้หวยจะออกค่ะวันที่สิบห้า ถามเล่าลงมาเบิ่งไว้อีก เป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะ เลขฝันก็ต้องรอเบิ่งว่าฝันมันเข้าบ่ แต่ส่วนมากเลขเล่านะ เล่าสิฝันเอง ว่าเข้าบ่เข้าเล่าสิฝัน ฝันเบิ่งฝันเสี่ยง เจ้ามือบางท่านบาง บางเจ้ามือก็เอาเลขไปให้เล่าฝันเสี่ยงเบิ่งให้พุ่นเด้ เสี่ยงเบิ่งให้แน่ตัวนี้มันเข้าบ่ ถ้ามันบ่เข้า สิขายออกหมด คันมันเข้าเจ้ามือก็สิเอาไว้พุ่นเด้ ความฝันของเราน่ะก็ถือว่าคักอยู่นะฟังเราเว้ามา เจ้ามือเอาเลขมาให้เราเสี่ยงเบิ่งให้เจ้ามือกับหมู่พวกเรานั่นล่ะ แม่เขาเจ้าเคยซื้อเคยหานำกันเนาะเลขตัวใดเข้าตัวใดบ่เข้า เจ้ามือก็สิเอามาให้เราฝันเสี่ยงเบิ่งให้เราก็มี ของดีในบ้านเราเราก็พอได้นำ ปู่นำ องค์เทพในบ้านเราล่ะเราก็สิขอเราเราก็ฝันเราก็ตี ตามที่ฟังในคลิปน่ะค่ะฟัง เราก็ถืกมาตลอดบ่เคยขาดการถืกเลขว่าซั่นเราว่า เรื่องถืกเลขนี่บ่เคยบ่เคยขาดการถืกเลขนี่คือความเว้าของเรา ไปไสคนก็จนว่าว่านี่บ่ผู้อั่น ถืกเลขดีๆ อันนี้คือแม่พิมพรเก้าสิบเก้าเป็นญาติ พี่น้องนี่ละแต่เราบ่อยากเปิดเผยตัวตนเนาะ เราดังมาคักแล้วล่ะทางหมู่พวกเพื่อนฝูงหมู่บ้าน เฮาสิไปอัดคลิปอัดช่องขอ เก็บคลิปนำเราดีๆมาตรฐานแน่เราก็ ตื่นกล้องอยู่ อันผู้ เจ้เองก็ตื่นกล้องตื่นคำถามตื่นคำสัมภาษณ์คือกันล่ะบ่รู้สิสัมภาษณ์แนวใด อัดคลิปไปกะบางเรื่องบางอย่างผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเฮาก็เบิ่งตัวเลขเอา มันมักก็ตามบ่มักก็ผ่าน ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้ลำไยก็สิมีเลขดีเลขเด่นให้ เลขเมืองไทยก็คักคือกันบ่แม่นว่าบ่คัก ของแม่พิมพรนี่ล่ะเราได้มาตลอด ก็ว่าเลขคักเพราะว่าพี่น้องเฮารู้จักดีนะ บาดนี้ก็สิมีเลขหลาน เลขหลานเมืองนอก มันบ่แม่นผู้อื่น มันก็เลยเป็นเฮาก็เลยรู้จักดีว่าเออ เขาเจ้าถืกเลขดีอีหลี ตีเลขแม่นอีหลีจั่งซี้นะก็เลย มีโอกาสเปิดช่องก็เลยอยากเอาลงให้ทาง เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ติดตามเป็นแนวทางเบิ่ง จั่งใดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็โปรดติดตาม ให้กำลังใจทางช่อง หรือกดไลค์กดแชร์ ให้บอกต่อกันก็ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ